Meiji Amino Collagen สินค้ายอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น เพื่อพิสูจน์ว่า Meiji Amino Collagen ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบของคอลลาเจนเปปไทด์วิตามินซีและอาร์จินิน จะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้แก่ร่างกาย เพิ่มความชุ่มชื้นและช่วยผิวพรรณสดใสขึ้นได้ เราจึงทำการทดสอบโดยคัดเลือกบุคคลจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน 6 คน ต่างเพศ ต่างไลฟ์สไตล์ และต่างลักษณะผิวพรรณ เพื่อให้มาทดลองทาน Meiji Amino Collagen ทุกวัน วันละ 1 ช้อนตวง เป็นเวลา 4 สัปดาห์ แล้วนำภาพที่บันทึกได้จากการตามติดชีวิตคนเหล่านี้ มาเปรียบเทียบให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวพรรณกันอย่างละเอียด ชนิดที่ว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเหล่าผู้ทดลองใช้ทั้ง 6 ท่านกันเลยดีกว่า ท่านแรกคุณตายมัลลิกา กาญจนหิรัน อายุ 30 ปี เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน
ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่นะคะ การดูแลตัวเองเนี่ยก็ได้แต่ทาครีมบำรุงผิวชั้นผิวภายนอกเท่านั้นค่ะ พอรู้มาว่าคอลลาเจนเนี่ยไม่สามารถซึมเข้าสู่ผิวลึกๆชั้นในได้ คิดแล้วก็น่าใจหายนะคะ ยินดีมากค่ะที่จะได้ลอง Meiji Amino Collagen
ท่านต่อมาคุณณัฐยาแซ่ยิบหรือน้องโบ นักศึกษาสาวคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อายุ 20 ปี
เห็นหนูใสๆอย่างนี้นะคะ หนูก็อยู่ปี3แล้ว ชีวิตหนูก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปอะหนูเป็นคนชอบนอนดึก ยิ่งช่วงใกล้สอบหนูก็ต้องอ่านหนังสือบางทีจนถึงเช้าเลยค่ะ แทบไม่ค่อยได้นอนเลยค่ะ นอนดึกทุกวันเลย ฮะ คอลลาเจนในร่างกายจะเริ่มลดตั้งแต่อายุ 20 ปีเลยเหรอคะ ลองดูหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะ
ท่านที่ 3 คุณตรินกร แก้วธนวิน หรือคุณปอนอายุ 32 ปี เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชน
ชีวิตประจำวันของผมส่วนใหญ่จะใช้อยู่ในที่ทำงาน ที่ผมได้ยินมาก็คือว่าแสงจากคอมพิวเตอร์ แสงไฟนีออน แล้วก็เครื่องปรับอากาศจะส่งผลกระทบต่อผิวเราโดยตรง ซึ่งจะทำให้ผิวเราแห้งกร้าน ก็อยากจะรู้เหมือนกันครับ ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนจะช่วยให้ชีวิตหนุ่มออฟฟิศอย่างผมหน้าใสขึ้นได้มากแค่ไหน
ท่านที่ 4 คุณป้อธนกรธนภูลฮิรัน อดีตนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนทีมชาติอายุ 39 ปี ปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจสนามแบดมินตัน
อายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมไม่เคยกังวลเลยครับแต่ไอ้รอยเหี่ยวย่นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมมากออกกำลังกายมากๆเนี่ยนะสุขภาพแข็งแรงแน่นอนครับแต่ผมเนี่ยไม่เคยดูแลผิวพรรณตัวเองเลยหน้าตาเนี่ยร่วงโรยก่อนวัยแน่นอน มา เรามาลองยืดกันดูสักตั้ง
ท่านที่ 5 คุณพัชรินทร์กิ่งภากรหรือคุณยุ้ยอายุ 33 ปี พนักงานบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน
เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วค่ะ แต่ก็พยายามจะดูแลตัวเองทั้งในเรื่องอาหารการกินแล้วก็ใส่ใจในเรื่องสุขภาพ กลัวไม่สวยนะคะ คอลลาเจนเปปไทด์จากปลาทะเล ไม่มีน้ำตาล แคลอรี่ต่ำ ถ้าทานแค่วันละช้อน แล้วทำให้หน้าดูใสปิ๊งขึ้น ก็น่าสนใจนะคะ
ท่านสุดท้ายคุณทัศน์วงศ์นครหรือน้องนัทนักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมอายุ 20 ปี
ถึงแม้ผมจะยังเป็นวัยรุ่น แต่ว่ารอยแผลเป็นจากสิวก็ทำให้ผมขาดความมั่นใจ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมเริ่มต้นไวผมอาจจะได้เปรียบ ผมจึงเริ่มต้นกิน Meiji Amino Collagen อาจจะทำให้ผมผิวดีผิวเด็กอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่แหละที่ผมต้องการ
เมื่อครบ1สัปดาห์เรากลับไปบันทึกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของผู้ร่วมทดลองทาน Meiji Amino Collagen มาดูกันครับว่าแต่ละท่านมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
ก็รู้สึกเลยค่ะว่าผิวเนี่ยกระชับขึ้นใสขึ้นนะคะ
ผิวมันจะแบบตึงๆขึ้นแล้วก็ลื่นๆขึ้นนะคะ
สังเกตจากเวลาล้างหน้าในส่วนของแก้มในส่วนของหน้าผากผิวลื่นขึ้นจริงๆ
เรารู้สึกว่าผิวหน้ามันเรียบขึ้นนะครับรวมถึงความหยาบกร้านเนี่ยมันก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็มีแก๊งแม่ๆที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็มาทักนะว่าเนี่ยเราอะหน้าใสขึ้น
รอยแดงจากสิวบริเวณนี้ครับมันค่อยๆจางลงอะครับ
ความเปลี่ยนแปลงเห็นชัดขึ้นอีกเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2
สิ่งที่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือกระเนื้อบนใบหน้าค่ะ เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนยังเห็นเป็นตุ่มๆเป็นเม็ดๆชัดเจนอยู่เลยค่ะ ตอนนี้มันก็ยังอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันดูกลมกลืนไปกับผิวมากขึ้น
ก็ทานไปแล้ว 2 สัปดาห์หนูก็รู้สึกว่าแบบสิวฝั่งนี้ดูลดน้อยลง ปกติหนูจะเป็นคนที่แบบผิวแห้งมาก ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องทาครีมทุกวันเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ ผิวก็ลื่นขึ้นชุ่มชื้นมากขึ้น
ปัญหาผิวหน้าที่ลอกเป็นขุยบริเวณข้างจมูกของผมเนี่ยลดน้อยลงมาก ทั้งๆที่ว่าผลิตภัณฑ์ผมใช้ตัวเดิมๆโฟมล้างหน้าผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ผมว่ามันชุ่มชื้นจริงๆครับ
ผมเป็นคนที่ชอบย่นหน้าผากเนี่ยมันก็จะเป็นร่องมีความรู้สึกว่ามันตื้นขึ้นมันจางลงอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วครับ
ก็รู้สึกว่าความชุ่มชื้นบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมันเพิ่มขึ้น รอยคล้ำก็ดูลดลง แต่ก่อนเนี่ยเวลาแต่งหน้าต้องคอยโปะคอนซีลเลอร์หนามากเลย แต่เดี๋ยวนี้พอไม่ต้องพอกอะไรหนาๆ หน้าก็เลยดูใสขึ้นค่ะ
สิวอักเสบเม็ดเนี้ยครับตั้งแต่อาทิตย์แรกมันก็หายนะแล้วมันก็เหลือแต่รอยจางๆอะครับแล้วผมก็รู้สึกว่ารูขุมขนจากที่กว้างๆมันก็กระชับขึ้นด้วยครับ
และเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3
จากสภาพผิวที่ดีขึ้น สังเกตเห็นว่าผิวเริ่มคงที่ สัปดาห์นี้ผิวไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ผ่านมา3 สัปดาห์แล้วค่ะ สิวข้างแก้มของหนูตรงนี้ก็ยุบน้อยลงค่ะ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านไม่ต้องลงรองพื้นหนาๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
ถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นได้ว่ารอยขุยจากผิวแห้งที่ลอกบนใบหน้าผมเนี่ยไม่มีแล้วครับ ความหยาบกร้านก็ลดลงไปอีกนิดครับ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมากที่ผิวคงความชุ่มชื้นไว้ได้
เริ่มมีคนทักครับว่าผมเนี่ยมีผิวหน้าที่ขาวขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นครับปัญหาของผมเองเนี่ยที่ทุกทีเนี่ยจะมีรอยย่นเป็นร่องลึกเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับ
ก็รู้สึกว่ารูขุมขนเนี่ยมันเล็กลง เวลาแต่งหน้าเนี่ยก็หน้าเรียบเนียนขึ้น รอยคล้ำใต้ดวงตาเนี่ยก็หายไปเลย คอนซีลเลอร์ก็เลยเลิกใช้ไปเลยค่ะ
ผ่านมา3 สัปดาห์แล้วครับผมรู้สึกว่ารูขุมขนตรงช่วงข้างแก้มดูกระชับขึ้นผมเป็นคนที่ชอบเลิกคิ้วเลยทำให้มีริ้วรอยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าริ้วรอยดูจางลงและตื้นขึ้นแล้วครับ
และแล้วก็ครบระยะเวลาที่เรากำหนดมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าตลอดระยะเวลา 4 สัปดาห์ที่เราติดตามผู้ร่วมทดลองทาน Meiji Amino Collagen แต่ละท่านจะมีผิวพรรณที่ดีขึ้นอย่างไรกันบ้าง
หลังจากที่ได้ลองทาน Meiji Amino Collagen มาครบ1 เดือน รู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวหน้าสดใสเปล่งปลั่งขึ้น กระเนื้อที่เคยมีนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ค่ะ แต่ว่ามันดูเรียบเนียนไปกับผิวหน้าอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
คุณต่ายมีสภาพผิวพรรณที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่เมื่อสังเกตจากภาพเปรียบเทียบจะเห็นได้เลยครับว่าใบหน้ามีความกระชับสดใสขึ้นรอยกระเนื้อที่เคยเห็นชัดก็ดูกลมกลืนไปกับผิวหน้า
จากที่หนูเป็นคนแบบผิวแห้งผิวบางมากอะค่ะ ทุกวันนี้ก็รู้สึกได้เลยจริงๆว่าผิวชุ่มชื่นมากขึ้น เวลาอยู่ในห้องแอร์ก็จะไม่แสบยิบๆเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทาครีมก่อนนอนก็ตาม
และเมื่อสังเกตจากภาพเปรียบเทียบรอยแดงและรอยแผลเป็นจากสิวโดยเฉพาะบริเวณหน้าผากรวมถึงข้างแก้มของน้องโบลดลงอย่างเห็นได้ชัด
บทสรุปหลังจากทานมา 4 สัปดาห์ ผมว่าที่ชัดๆเลยก็คือ ผิวมีความชุ่มชื้น ไม่เฉพาะที่ผิวหน้าเท่านั้นนะครับ แต่ที่แขนและที่ลำคอผมก็รู้สึกได้ครับ ปัญหาผิวลอกเป็นขุยก็รู้สึกหมดไปด้วยครับ
ผิวที่ดูกระชับชุ่มชื้นขึ้นทำให้ใบหน้าของคุณปอนั้นดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆเมื่อเปรียบเทียบกับภาพจากสัปดาห์แรก
รูขุมขนที่มันเคยดูใหญ่อะครับ เหมือนมันจะกระชับขึ้นครับ ร่องลึกต่างๆเนี่ยก็ตื้นขึ้น ริ้วรอยบนใบหน้าลดลง พูดง่ายๆเนี่ยผิวหน้าของผมดูดีขึ้นครับ
จากภาพเปรียบเทียบจะเห็นได้ว่ารอยเหี่ยวย่นบนหน้าผากและร่องข้างแก้มของคุณป้อนั้นดูเรียบตึงขึ้นริ้วรอยต่างๆก็ดูลดลงด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากทานคอลลาเจนแค่เพียง 4 สัปดาห์ มันจะช่วยฟื้นฟูผิวหน้าขึ้นได้จริงๆ รอยคล้ำใต้ดวงตาเนี่ยก็ลดน้อยลง ไม่แห้ง รู้สึกผิวชุ่มชื้นขึ้นจริงๆค่ะ
ความแห้งกร้านบริเวณหน้าผากของคุณยุ้ยดูลดน้อยลง ผิวหน้าโดยรวมดูมีน้ำมีนวล โดยเฉพาะบริเวณรอบดวงตาที่ดูกระชับสดใสขึ้น
ผมเป็นสิวน้อยลงครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการทานคอลลาเจนด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ พวกริ้วรอยจากสิว โดยเฉพาะหลุมบนแก้ม บนหน้าผากที่มันตะปุ่มตะป่ำ ตอนนี้มันเรียบขึ้นและเนียนขึ้นแล้วครับ
จากเดิมที่ผิวหน้าของน้องนัทมีรอยช้ำแดงและรอยแผลเป็นจากสิวจำนวนมาก แต่เมื่อดูจากภาพเปรียบเทียบจะเห็นได้ว่าผิวหน้ามีความเรียบตึงขึ้นริ้วรอยต่างๆก็ดูจางลง เห็นได้ชัดจากสีผิวที่มีความสม่ำเสมอกลมกลืนมากขึ้น และนี่คือเครื่องยืนยันว่า Meiji Amino Collagen ที่เป็นสินค้ายอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้แก่ร่างกาย เพิ่มความชุ่มชื้น และช่วยให้ผิวพรรณสดใสขึ้นได้จริงๆ